สติปัฏฐานปฏิสัมภิทามรรค ภาควิชาเปลี่ยนชีพ ตอนที่สาม สติปัฏฐาน กายสังขารก็คือ ลมหายใจที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเรา เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า จิตตชวาโยธาตุ ได้นามบัญญัติเป็นกายสังขาร ด้วยพฤติหรืออาการแห่งการหายใจนี้เอง ย่อมยังให้รูปสังขารคือร่างกายที่เราเห็น ทรงสภาพอยู่ได้ เพราะนามกายหรือกายในหรือเรียกว่าใจ รวมด้วยรูปกายหรือกายนอก เมื่อสองอย่างรวมกันจึงเรียกว่า สหชาติรูป ที่สั่งการไปยังจิตที่เปรียบเสมือนกับพวงมาลัยรถ ให้ทำหน้าที่ตาม ที่เจตสิกหรือใจสั่งก็คือคนขับรถ จึงสามารถจัดเป็น ชนกปัจจัย คือตัวสั่งการและ สหชาติปัจจัย คือจิตที่เป็นพวงมาลัย เครื่องยนต์คือตัวรับคำสั่ง ให้ฆานะคือจมูก มีพฤติกิริยานำลมเข้าไปหาใจ หาตำแหน่งของใจ จึงจัดเป็นกายสังขาร คือลมหายใจดังนี้ อานาปานสติก็คือการกำหนดระลึกรู้อารมณ์เพื่อหาที่ตั้งของใจ เมื่อหาที่ตั้งของใจได้ก็คือ การรู้เส้นทางของพระอริยะ เรียกว่า อริยมรรค ว่าเส้นทางนั้นเป็นอย่างไร อันเป็นเส้นทางเฉพาะของพระอริยบุคคลที่สูงยิ่งกว่าปุถุชนธรรมดาทั่วไป อานาปานสติก็คือการฝึกรู้เท่าทันลมหายใจว่าลมหายใจนั้นน่ะเคลื่อนที่ไปอย่างไร การปฏิบัติคือขั้นตอนการปฏิบัติ หนึ่ง ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า คือลืมตาแล้วมองไปตรงข้างหน้า ซึ่งในภาษาบาลีจะไม่มีคำว่าหลับตา สอง รู้ลมหายใจที่มันเคลื่อนเข้าไป และรู้ลมหายใจที่เคลื่อนออก สาม รู้ลมหายใจเข้าว่ายาว รู้ลมหายใจออกว่ายาว สี่ รู้ลมหายใจเข้าว่าสั้น รู้ลมหายใจออกว่าสั้น การระลึกรู้ที่สุดของลมว่าสุดที่ไหน นั่นแหละคือการรู้ที่ตั้งของใจนั่นเอง ซึ่งเราจะได้ศึกษาหาวิธีที่จะปฏิบัติเพื่อหาที่ตั้งของใจ โดยใช้สติ ซึ่งมีสภาวะสามลักษณะคือ หนึ่ง สภาวะอันทำให้ระลึกได้ สารณติ เอตายาติสติ ลงติปัจจัยในกรณสาธนะ สอง สภาวะอันระลึกได้ สารตีปิสติ ลงติปัจจัยในกัตตุสาธนะ สาม ความระลึกได้ สารนังสติ ลงติปัจจัยในสภาวะสาธนะ นี่คือสภาวะทั้งสามของสติ ลักษณะของสตินั้นมีพระบาลีกล่าวว่า สาอปิลาปนะลักขณา อสัมโสรสา อารักขปัจจุปัฏฐานัง ปัฏฐานา ถิระสัญญา ปะถัน ปทัฏฐานา มีสภาพ อันมั่นคงไม่หวั่นไหว มีหน้าที่กำหนดที่ไม่เคลื่อน คือไม่หลงลืม จำได้ตลอด มีหน้าที่รักษาไว้ คือ จะจำประทับระลึกได้อย่างแนบแน่นไม่มีวันลืม สิ่งเหล่านี้คือ ลักษณะของสตินั่นเอง ความจำอย่างมั่นคงที่เรียกว่าสัญญานั้นก็จะมีตลอดทั้งภพภูมินี้และภพภูมิต่อไป ด้วยความสำคัญแห่งสตินี้เอง พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสสรรเสริญสติไว้ว่า สติคือธรรมอันมีอุปการะยิ่ง ดังนั้นการปฏิบัติจึงต้องตั้งสติไว้เป็นเบื้องต้น สติปัฏฐานก็คือสติ บวกด้วยปัฏฐะแปลว่าเบื้องต้น บวกด้วย ฐานคือตั้งไว้ สติปัฏฐานก็คือ เบื้องต้นของการปฏิบัติให้ตั้งสติไว้เป็นฐานตามลักษณะที่กล่าวมาแล้ว ซึ่งตามพุทธวิถีสติปัฏฐานปฏิสัมภิทามรรค การหาที่ตั้งของใจก็คือใช้อานาปานสติ ซึ่งมีอยู่ สี่อิริยาบถเรียกว่า อิริยาบถบัพ อานาปานสติในท่ายืน ทิโตวาทิ โตมติ ปชานาติ ยืนอยู่ก็ดี ย่อมรู้ชัดว่ายืนอยู่ คือรู้ชัดว่าใจในขณะยืนมันอยู่ที่ไหน อานาปานสติ ในอิริยาบถเดิน ปุญ จะปะรังภิกขเวภิกขุคัจฉันโตวา คัจฉามีติ ชนา ปชานาติ แม้เดินอยู่ก็รู้ชัดว่าที่ตั้งของใจนั้นอยู่ที่ไหน อานาปานสติในอิริยาบถนั่ง ที่เราเรียกว่านั่งสมาธินั่นแหละ นิสินโนวา นิสินโนมติ ปชานาติ นั่งอยู่ก็รู้ชัดว่านั่งอยู่ ขณะที่นั่งที่ตั้งของใจอยู่ที่ไหน อานาปานสติในอิริยาบถนอน สยาโนวายถาวา ปชานาติ นอนอยู่ก็รู้ชัดว่าที่ตั้งของใจขณะที่นอนอยู่นั้นตั้งอยู่ที่ไหน นี่คือลักษณะทั้งสี่ในอิริยาบถบับของอานาปานสติ คือการระลึกรู้ลมหายใจนั้นว่าใจอยู่ที่ไหน ซึ่งเราจะได้เรียนในแต่อิริยาบถยืนเดินนั่งนอน การรู้ที่ตั้งของใจคือศรัทธา ศรัทธาแปลว่าที่ตั้งของใจ ตั้งไว้ที่ใจ ซึ่งมาจากคำว่าสรัต ด้วยใจ ทา ตั้งไว้ ซึ่งมีพระบาลีว่า ทาเรติ ทารยติ อาทาโร อาทารโก ตั้งไว้ ทรงไว้ที่ใจ ศรัทธาเป็นพฤติ หรือกิริยาของกายในหรือใจนั่นเอง เรียกว่าศรัทธาเจตสิก ดังนั้นเมื่อไม่รู้ที่ตั้งของใจ ก็จะไม่รู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธานั่นเอง เพราะฉะนั้นศรัทธาจึงต้องถึงพร้อมด้วยใจ ตอนนี้เรามาดูวิธีปฏิบัติในท่ายืน ในการหาที่ตั้งของใจในขณะที่เรายืนอยู่ตามลักษณะของอานาปานสติ ขั้นแรก ให้ยืนตัวตรงตามสบาย ไม่ต้องเกร็ง เมื่อยืนพร้อมแล้ว เราก็หายใจเข้าทางกระหม่อม สูดลมเข้าไป ให้ความรู้สึกว่าลมมันเข้าทางกระหม่อม สุดเข้าไปจนสุดลม ลมสุดตรงไหน ตรงนั้นคือที่ตั้งของใจ มันจะไปสุดที่ไหนก็ช่าง จะสั้นหรือยาว เราก็รู้ว่ามันสุดที่ไหน เพราะฉะนั้นเมื่อลมสุดที่ไหนที่นั่นแหละใจอยู่ตรงนั้น จึงเรียกว่าลมหาใจ ตอนนี้เราตามลมหายใจเพื่อไปหาที่ตั้งของใจได้แล้ว อานาปานสติคือการควบคุมลมหายใจ กายสังขารก็คือชื่อของลมหายใจ การปฏิบัติตามขั้นตอนที่ผ่านมาคือหายใจเข้าเข้าทางกระหม่อมให้เอาความรู้สึกตามลมเข้าไป ลมสุดที่ไหนใจอยู่ตรงนั้น ลมสุดที่คอใจก็อยู่ที่คอ ลมอยู่ที่อกใจก็อยู่ที่อก ลมอยู่ที่ท้องใจก็อยู่ที่ท้อง สุดลมที่ไหนใจก็อยู่ตรงนั้น ฉะนั้นตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่าใจอยู่ตรงไหน นี่คือการฝึกสติระลึกรู้เท่าทันว่าลมนั้นไปสุดที่ไหน คือรู้ว่าใจอยู่ตรงไหนนั่นเอง นี่น่าจะเป็นคำตอบให้หลายคนได้ เพราะว่าก่อนจะมาบรรยายวันนี้มีโยมท่านหนึ่งมาถาม เอ๊ะตั้งแล้วทำไมมันไม่ลงไปถึงปัทวีสักที อันนี้คือคำตอบว่าไม่ต้องไปกังวลว่าลมมันทำไมไม่ไปถึงปัทวี ลมอยู่ตรงไหนสุดตรงไหนใจเราอยู่ตรงนั้นให้รู้ว่าใจเราอยู่ตรงนั้น การฝึกปฏิบัติอานาปานสติในท่ายืนเพื่อระลึกรู้ลมหายใจ โดยใช้สติเป็นตัวควบคุม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สิ่งทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน สิ่งทั้งหลายย่อมสำเร็จได้ด้วยใจ ด้วยเหตุดังนี้ เราจึงต้องหาที่ตั้งของใจ จากขั้นต้นที่เราฝึกหายใจเข้าทางกระหม่อม ไปสุดที่ตรงไหนก็แล้วแต่ เราก็รู้ว่าตำแหน่งที่ตั้งของใจก็คือที่สุดของลมหายใจนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะเอาความรู้สึกที่เราระลึกรู้ว่าใจสุดตรงไหน ไปอัญเชิญพุทธานุภาพมาตั้งไว้ที่ใจที่สุดลมหายใจ เพื่ออะไร เพื่อสร้างศรัทธา เพราะเมื่อพุทธานุภาพรวมกับศรัทธาและตั้งอยู่ในตำแหน่งของใจ ก็จะทำให้เกิดโอปกันนศรัทธา ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะเปลี่ยนชีพได้ตามหลักพุทธวิถีสติปัฏฐานปฏิสัมภิทามรรคนั้นจะต้องเหนือกว่าบุคคลธรรมดา ดังมีพุทธพุทธดำรัสตรัสว่า สารีบุตร ผู้ใดมีความเลื่อมใสยิ่งในตถาคตถึงที่สุดแม้เพียงส่วนเดียว เขาย่อมไม่ลังเลสงสัยในตถาคต หรือคำสั่งสอนของตถาคต สารีบุตร เมื่อเขาเป็นผู้มีโอปกันนศรัทธาแล้ว พึงหวังข้อนี้สืบไปว่า เขาจักเป็นผู้ปรารถนาความเพียร เพื่อละอกุศลทั้งหลาย ไม่ทอดทุระในกุศลกรรม สารีบุตร ความเพียรนั้นเป็นอินทรีย์วิริยะ อินทรีย์สติ อินทรีย์สมาธิ ทั้งหมดนี้เรียกว่าถึงพร้อมด้วยโอปกันนศรัทธา ซึ่งปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกมหาวารวรรคสังยุตตนิกาย การที่จะฝึกอานาปานสติ เพื่อให้เข้าถึงโอปกันนศรัทธา ก็มีวิธีอัญเชิญพุทธานุภาพ เพื่อให้ประจักษ์แก่ตัวเรา เพื่อสร้างให้เกิดโอปกันนศรัทธา ซึ่งวิธีการเรียกว่า อภิวาทะ มาจากคำว่าอภิบวกบวกด้วยวาทิยะ อภิแปลว่าพิเศษเหนือกว่า วาทิยะแปลว่าน้อมนำเข้ามา ในที่นี้เราจะน้อมนำเอาพุทธานุภาพเข้ามาสู่ร่างกายของเรา เราได้ฝึกท่ายืนไปแล้ว คือการหายใจเข้าทางทางกระหม่อม ให้เราฝึกทำแบบเดียวกัน คือ อยู่ในท่ายืน ทำใจให้นิ่ง ลักษณะเหมือนที่เราหายใจเข้าทางกระหม่อมนั่นแหละ แต่ขณะนี้เราก็จะเพิ่มภาพในใจให้กำหนดเห็นพระพุทธรูปหรือภาพพระพุทธเจ้า อยู่เหนือเศียรเกล้าของเรา จากนั้นเราก็นำลมเข้ามาพร้อมกับภาพขององค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าทางกระหม่อมเหมือนเดิม เหมือนที่เราฝึกมาก่อนหน้านั้น จนสุดลม เมื่อภาพของพระพุทธเจ้าชัด ตามลมเข้ามาจนสุด สุดที่ไหนก็ตั้งภาพของพระพุทธเจ้า ท่านไว้ตรงนั้น หมายถึงว่าพุทธานุภาพได้สถิตอยู่ณที่ใจ การปฏิบัติอย่างนี้คือ การอัญเชิญพุทธานุภาพเข้าสู่ชีวิตของเรา เข้าสู่ร่างกายของเรา เมื่อปฏิบัติลักษณะนี้จะเกิดขนลุกฟู่ทั่วตัวเมื่อเราทำถูกต้อง ให้ทำอย่างนี้เจ็ดครั้ง และหยุดพัก ถ้าจะทำต่อก็ทำต่อ แต่อย่างน้อยต้องเจ็ดครั้ง ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราทำได้ผลหรือไม่ เมื่อเราทำถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่างแล้ว ให้สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา ทั้งในครอบครัวทั้งที่ทำงานสังคมรอบข้างเพื่อนฝูง ซึ่งเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด เป็นไปในด้านดี สิ่งที่เป็นมงคลจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่างชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติเช่นนี้ ย่อมทำให้เกิดความศรัทธามั่นคงในพุทธานุภาพของพระพุทธองค์ ที่ท่านทรงตรัสว่า ผู้ใดเชื่อมั่นในตถาคต แม้นเพียงหนึ่งเดียว คือไม่มีความ คือไม่มีอย่างอื่นนั่นแหละ ตั้งมั่นในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี้เรียกว่าโอปกันนศรัทธา ดังที่ได้กล่าวมาแล้วในตอนต้น นี่คือการเข้าถึงโอปกันนศรัทธา อันเป็นคุณสมบัติขั้นต้นของพระอริยบุคคล ที่จะเปลี่ยนสถานะและชีวิตของเราเข้าสู่ชีวิต ของบุคคลพิเศษ เดินทางไปสู่เส้นทางพระอริยมรรค อย่างถูกต้อง ต่อไปก็จะเป็น ผู้ที่ประสบการณ์จากผู้ปฏิบัติ ซึ่งต่อไปนี้ ทุกอาทิตย์จะมี ประสบการณ์ มา จากโยมที่ปฏิบัติแล้วมาแชร์ประสบการณ์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ คือเราจะได้เรียนรู้หนึ่ง ได้เรียนรู้ว่าการปฏิบัตินั้น ได้ผลจริงเมื่อปฏิบัติ เห็นผลเปลี่ยนแปลงชัดเจน แล้วก็เราจะได้รู้เทคนิคของแต่ละคน การปฏิบัติ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ เมื่อโยมเขา พูดเสร็จ จะเปิดโอกาสให้ โยมถามได้ เพราะโยมโยมกับโยม น่าจะ พูดภาษาง่ายกว่าในการถาม อาทิตย์นี้เริ่ม โยม ศรีสุคน